สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องไป เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดอยู่ที่อ่า สวนยางพารา สิบสี่ ไร่ทางบ้านจำปาดงนะครับเนาะวันนี้ก็มา สำรวจความเรียบร้อยก่อนที่ผู้ใหญ่ใจดีคุณป้าอรไทยจากอเมริกาจะบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาช่องเสี่ยบอยหมูสดและก็จะมาดูพื้นที่ดินตรงนี้ด้วยนะครับหลังจากที่ซื้อที่ดินกับช่องเสี่ยบอยหมูสดตั้ง สิบสี่ ไร่ยังไม่เคยเห็นจ้า ทีนะครับเนาะอ่ะแต่ว่าพรุ่งนี้นะครับเนาะอ่ะไม่แน่คุณป้าอรไทยน่าจะถึงจำปาดงพรุ่งนี้วันนี้ผมก็มาตรวจตราดูความเรียบร้อยก่อนเนาะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็โอ้บรรยากาศช่วงเย็นๆเนาะครับเนาะโอ้ดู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 ชุดดูชุด โอ้เรียบร้อยเบิดครับพุทธใส่รองเท้าอีบูทพร้อมพุทธโอ้ <laughs> อ่ะนะครับเราก็ต้องใส่รองเท้าอีบูทเนาะครับเนาะเพื่อป้องกันยาฉีดแมลงเนาะครับเนาะโอ้หรือว่าฉีดยาหละครับเนาะ ฉีดยายาฉีดยาถือหรือว่าไม่ธรรมดาเด้อมือเปื่อยตีนเปื่อยเบิดเด้อครับเนาะอ่ะผมก็ถือละอองมันนิดหน่อยขนาดถือละอองนิดหน่อยก็ยังพูดอะ <laughs> มือยังเปื่อยยังหลอกนิดหน่อยนะครับเนาะอ้าวบ่หลายแย่ห่างเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศอยู่ตรงนี้ให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันว่า บรรยากาศที่อยู่ในสวนพารานี่หลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วนี่ ช่วงฤดูฝนตกนี่โอ้บ่แม่นธรรมดาเด้อหญ้าจนท่วมเบิดครับหญ้าจนท่วมเบิด <laughs> อ่ะผมก็ต้องมาตรวจตราดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะอ่าหลังจากที่คุณป้าอรไทยซื้อที่ดินกับผมเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพรุ่งนี้ก็จะได้เจอกับคุณป้าเรียบร้อยแล้วล่ะครับพรุ่งนี้เนาะอ่า ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันสักที่เคยเห็นแต่ในโทรศัพท์วิดีโอคอลเนาะอ่า คุณป้าก็บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยจากอเมริกาเนาะครับเนาะเพื่อจะมาดูที่ดินบ้านจำปาดงเนาะครับเนาะถ้า เอฟ ซี สนจิตสนใจ อยากได้ที่ดินเนาะครับเนาะอ่าอย่าลืมติดต่อเข้ามาที่ช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า ห้า เจ็ด ยังมีที่ดินอีกหนึ่งแปลงที่สวยมากๆอยู่ที่บ้านจำปาดงนะครับ เอฟ ซี ประมาณ สิบห้า ไร่อ่าสิบห้า ไร่จะขายถูกมากๆเลย มันก็จะมีน้ำล้อมรอบข้างหน้าก็จะติดคลอง อ่าคลองชลประทานข้างหน้าก็จะติดห้วยหนองคลองบึงเนาะแต่ว่าถามว่าสวยไหมสวยมากๆอ่าหลังจากที่ผมไปรีวิวนู้นคลิปก่อนๆนู่นแหละอ่าเดี๋ยวผมจะเอากลับมา return ใหม่เนาะครับเนาะอ่าราคาหลังจากที่ขายไปแล้วจะกลับมา return ใหม่นี้ก็คือในราคาที่ถูกแสนถูกอ่าลดไปเลยไร่ละ สองหมื่น บาทเนาะครับเนาะจะเหลือไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ เอฟ ซี หลังจากที่เจ้าของเพิ่นให้ผมขายราคาแพงเนาะผมก็โอ้ย มันขายไม่ได้เนาะครับเนาะมันขายไม่ได้เพราะว่าต้องลดลดให้มันกระหน่ำลดแหลกแก่แถมเนาะครับเนาะให้ลดราคาลงไปอีกเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะเหลือที่ไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูอีกครั้งหนึ่งหรือว่าอยากเห็นอ่าในในการส่วนตัวเนาะให้ add ไลน์ผมมารายละเอียดทุกอย่างให้ add ไลน์ผมมาซะก่อนก่อนผมจะไปรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะโอ้อดใจบ่ได้เสี่ยบอยหมูสดป้าคืออยากเห็นแท้เนาะอ่าดินบองนั่นมันอยู่บองใดทำเลมันดีบออืม add ไลน์ผมมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า ห้า เจ็ด เดี๋ยวเราคุยกันหลังบ้านเดี๋ยวผมจะส่งคลิปให้ดูสดๆก่อนที่ผมจะลงคลิปอ่ะอีกครั้งหนึ่งเนาะอย่าลืมนะครับ add ไลน์ผมมาจะได้ที่ดินสวยๆตามที่ใจ เอฟ ซี ต้องการว่าอยู่ตรงไหนเนาะบางครั้งที่ดินของผมอาจจะไม่ได้ลงในช่อง YouTube นะครับเนาะอ่า เอฟ ซี ที่รู้จักผมอ่าอยู่ใน YouTube แล้วก็อาจจะ add ไลน์แล้วก็ทักมาหาผมแล้วก็จะ หรืออาจจะโทรมาหาผมก่อนก็ได้เนาะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า ห้า เจ็ด เดี๋ยวผมจะไปวิดีโอคอลให้ดูเป็นการส่วนตัวนะครับเนาะอ่ะก็หลายท่านได้ละไม่ต้องไปลง YouTube เสี่ยบอยเพิ่นว่า ป้าจะเอาอยู่เพิ่นว่าโอ้โห ผมก็ได้ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีอ่า หลายๆท่านเนาะอ่าที่โทรมาหาผมแล้วก็วิดีโอคอลคุยกันกับผมก็ตกลงปรงใจชอบเลยก็มีนะครับเนาะอ่ะเนี่ยแหละครับเบาหลายอย่างห่างเดี๋ยวเขาไปเบิ้งสะกอนบรรยากาศยามมาแรงไม่เป็นเบาขายของหลายจนน้ำลายฟูมปากเมื่อเรา <laughs> บ่ได้ขายขี้ดินขี้ดอนนี่โอ้มาหลายเดือนหลายอาทิตย์แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี อืม วันนี้ก็เลยอยากมาถ่ายบรรยากาศอยู่ตรงนี้ให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชม บอกว่าเว้าหลายอย่างห่าง บ่เราความเก่าอ่าบ่เราความหลังความเก่ากะที่ว่าจังไดเนาะเราต้องรื้อฟื้นความเก่าความหลังเนาะเออก็เคยขายดินดอนเนาะอ่ามื้อนี้ก็โอ้หลายเดือนหลายปีแล้วละเออบ่ได้ขายดินดอนแต่ก่อนโอ้ขายเอาขายเอาขายเอาแล้วก็ไม่ได้มาลงรีวิวแล้วก็มาถ่ายคลิปอืมที่ดินให้ เอฟ ซี ได้ดู นานและก็แสนนานเป็นหนึ่งเดือนแล้วล่ะ <laughs> คำว่านานก็คือหนึ่งเดือนเนาะครับเนาะอ่ะเนี่ยครับหลังจากที่นู่น ไปทำบ้านสวนธิดาเศรษฐีให้กับพี่ยูโรนะครับเนาะอ่าวันนี้ก็โอ้โหถือว่า ใกล้แล้วล่ะอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ว่าได้เนาะอ่าวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็หลังจากเลิกงานเนาะครับเนาะหลังจากเลิกงานแล้วก็มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะครับบรรยากาศโอ้โห แดดลมลมตกข้างหลังกับพระอาทิตย์ใกล้สิตกดินแล้วครับเนาะอ่ะวันนี้ก็ยืนอยู่ที่อ่ะบ้านจำปาดงจากตรงนี้ไปนาลุงพลก็แค่ โอ้ห้าร้อยเมตรก็น่าจะฮอดเนาะนี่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 อยู่ใกล้ๆนี่เนาะอ่ะวันนี้ก็จะมาถ่ายอยู่ตรงนี้แหละอ่ะพื้นที่ดินสิบสี่ไร่ของคุณป้าอรไทยอยู่อเมริกาเนาะพรุ่งนี้ไม่แน่อาจจะได้เจอกัน ตัวเป็นๆ <laughs> จะได้เจอกันแล้วล่ะอ่าแล้วก็ที่ดินตรงนี้เนาะหลังจากที่ช่องเสี่ยบอยหมูสด อ่าขายที่ดินตรงนี้ให้กับคุณป้าคุณป้าก็ยังไม่เคยเห็นที่ดินตรงนี้สักทีเคยเห็นแต่ในช่อง YouTube แล้วก็วิดีโอคอลคุยกันพรุ่งนี้คุณป้าก็จะมาถึงแล้วล่ะอ่ะก็จะได้สัมผัส <laughs> สวนยางพาราแล้วก็ มีหญ้าขึ้นหน่อยนิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราก็จะบริหารจัดการแล้วก็อาจไม่แน่อาจจะตัดหญ้าถางป่าให้มัน สะอาดสะอ้านดู แบบว่าเออสบายหูสบายตานั่นแหละอ่ะเนาะครับเนาะอ่ะเป็นอย่างไรมาอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามมารับชมคลิปเสี่ยบอยหมูสดกันครับ เอฟ ซี ว่าที่ดินตรงนี้หญ้ารกไหมอ่ะทำรั้วให้เสร็จหรือยังทำประตูรั้วให้สวยไหมเดี๋ยวไปติดตามรับชม อี พี นี้กันครับ เอฟ ซี ไปก่อนดอกเว่าไล เอฟ ซี กับสิเบื่อแล้วล่ะฝอยจนน้ำลายฟูมปากหกนาทีน่ะเปิดคลิปอยู่เนี่ยก้าไปเปิดยังกระเดียกระทอดไปเถอะเอออย่าเว่าหลายขายโอโม่อยู่นี่เป็นยังไงเดี๋ยวนี้บ่ได้เว่าเบิดมืออยู่บ่ได้บ่เสียบ่ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเยี่ยมไปชมไปดูบรรยากาศกันครับ เอฟ ซี ไปกันเลยโอ้คำคำแรงลงแดดอัสดงข้ามฝั่งหนองหานโอ้ยอันนี้บ่เป็นหนองหานครับอันนี้อยู่บ้านจำปาดงเนาะครับเนาะ โอ้โห นี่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 รั้วก็ทำเสร็จแล้วเป็นเดือนแล้วล่ะน้ำก็จะขึ้นเต็มบ่อเบิดเนาะครับเนาะมื้ออื่นนี่ก็วันนี้ก็มาตรวจตราอ่า ดูความพร้อมเนาะอ่าว่า ทำเสร็จหรือยังเนาะครับเนาะหลังจากที่ทำเสร็จแล้วที่ว่าที่จะมาดูนี่คือว่าฝนตกนี่ <laughs> มันจะเป็นยังไงเนาะอ่าก็ไม่ได้มาดูเป็นสี่ห้าวันแล้วล่ะอ่า เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกแรงมากเนาะอ่าผมก็ต้องมาตรวจตราดูความเรียบร้อยซะก่อนเนาะอ่านี่ครับก็โอ้โหถือว่า เรียบร้อยผ่านโอเคเนาะ โอ้โหนี่ก็ฝนตกนะครับเนาะอ่าก็เขียวขจีข้างขวามือของผมนี่ก็คือ ป่ามันเนาะครับเนาะอ่าป่ามันหรือว่าสวนมันนะครับเนาะโอ้เดี๋ยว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 จะฝ้าไปเถอะขายโอโม่ซะก่อนดอกอืขายซะก่อนอันดับแรกต้องขายซะก่อน อันฟังขาซ้ายมือผมนี่ก็ขายอยู่เด้อขายขายเพิ่นขายอยู่ถ้า เอฟ ซี สนจิตสนใจฝั่งซ้ายมือของผมนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสิบห้าไร่นี่ สิบห้าไร่อยู่ตรงนี้ขายเด้อขายขายขาย อ่าขายอยู่ราคานี่ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยถ้าสนใจอยู่ตรงนี้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า ห้า เจ็ดนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า ห้า เจ็ดราคาถูกแสนถูกเนาะอ่าถ้าเราซื้อแล้วอาจจำนวนเยอะขนาดนี้สิบสี่ สิบห้าไร่นี่ก็คือ ให้เช่าไปเลยให้เช่าไปเลยอาจจะเป็นไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่าเช่าปลูกมันสำปะหลังอ่านี่ครับปีนึงปีนึงก็เกือบ สองหมื่น นะ อ่า สองหมื่น บาทอ่ามันกับซื้อโอ้มันก็หลักราคาหลักล้านถามว่ามันคุ้มไหมอ่า สำหรับไอ้ค่าเช่าอ่าปีละ สองหมื่น อ่าตีไว้เลยปีละ สองหมื่น มันคุ้มไหมถามว่า มันไม่คุ้มหรอกอืมอ่ามันไม่คุ้มหรอกอ่าแต่ถ้าเรามาทำ ทำเป็นปลูกมันทำเกษตรกรอย่างนี้มันก็อาจจะคุ้มแต่สำหรับที่ว่าโอ้ เงินหลายแล้ว <laughs> เอฟ ซี โอ้ย ป้าอยากไม่รู้ว่าจะไปฝากธนาคารเออล้านสองล้านนี่ดอกเบี้ยปีหนึ่งก็ได้หมื่นกว่าบาทสองสามหมื่นเผลอๆอาจไม่ถึงซ้ำอ่าอาจจะไม่ถึงหลักหลักหมื่นด้วยซ้ำนี่ครับนี่คือการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่เนาะอ่าว่าง่ายๆก็คือซื้อล้านหนึ่งนี่อ่าในราคาหนึ่งล้านกว่าบาทนี่อ่า ปีหนึ่งมากอ่ะ ได้เงินปันผลเนาะอ่าพูดง่ายๆคือเป็นดอกเบี้ยธนาคารแต่ถ้าอันนี้ก็คือเงินปันผลเนาะอ่าเงินปันผลก็ได้โอ้เกือบสองหมื่นถามว่าคุ้มไหมอืม มันกะคุ้มอ่าสำหรับที่ เอฟ ซี ที่ว่า เงินเยอะเออฝากธนาคารไว้เราอาจจะมา งอกเงยอ่า แปลงให้เป็นอ่าทรัพย์สินเนาะครับเนาะโหก็สิเป็นทรัพย์สินผู้ดอก <laughs> เต็มอายุอาญะอยู่ครับผู้ดอกโอ้ นี่ก็ป่ามันเนาะครับเนาะ คักครับคักแหละก็คักมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบเกษตรกรอืมถ้าเพิ่นค้าเพิ่นขายเพิ่นก็จะโอ้ยเงินตั้งเป็นล้านสิมาซื้อเฮ็ดหยังซ้ำนี่อืมคอยเอาไปค้าขายได้กับหลายๆก็หั่นเสี่ยบอยเพิ่นว่ามันก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเนาะอ่าสำหรับคนที่เขาชอบเกษตรกรนี่ก็โอ้เพิ่นก็คักเด้เออเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาไปก็โอ้เขียวขจีร่มรื่นสดใสเนาะครับเนาะอ่าคนเรารักอ่า อย่างใดอย่างหนึ่งอ่ารักอาจจะไม่เหมือนกันชอบก็ไม่เหมือนกันเนาะขนาดคนเฮากับเดเมียคนเดียวกันเบิดประเทศไทยแล้ว <laughs> มักบ่คือกันครับมันมักบ่คือกันคนเฮามันมักบ่คือกันครับอย่าว่าให้กันครับมักไผมักมันถ้าเพิ่นมักปลูกอย่างเพิ่นก็ปลูกอย่าง เพิ่นมักมันเพิ่นก็ปลูกมันอืมเพิ่นผู้มักไปเที่ยวเพิ่นก็มักไปเที่ยวมีเงินหลายเพิ่นก็ไปเที่ยวอันนั้นก็เป็นความสุขของเพิ่นเนาะอ่าเพิ่นเงินหลาย เพิ่นก็ปลูกสวนยางอันนั้นก็เป็นความสุขอ่าเพิ่นเงินหลายเพิ่นปลูกมันก็เป็นความสุขมันเป็นความสุขของใครของมันเนาะครับเนาะอ่าคนเรารักไม่เหมือนกันนะครับเนาะแต่ว่าเว้าหลายอย่าไปห่างโอ้โหไปหอดดาวอังคารนะกลับมาใกล้ๆนี่อ่ะที่ดินตรงนี้คือสิบห้าไร่จะขายครับ เอฟ ซี ตรงนี้ก็จะขายใกล้ๆอยู่ตรงนี้เนาะครับจากตรงนี้ไปนาลุงพลแค่สี่ร้อยเมตรเนาะครับเสี่ยบอยหมูสด เว้าซะเบอร์เลยพุ่นไปหอดดาวอังคารกลับไปกลับมากันเนี่ยวกวนเข้ามาบอกเก่าอยู่แม่นอยู่ครับอันนี้ผมบอกเปรียบเทียบให้ฟังซื่อๆผู้มัก จังได ก็ว่าบ่แพงอืมสำหรับผู้บ่มักนี่ อ่ะแม่ผมขายห้าแสนครับที่ดินตรงนี้สิบห้าไร่ขายห้าแสน จังไดก็บ่ซื้อถ้าผู้บ่มัก ผู้มักนี่ เบิดนี่ขายห้าล้าน พรุ่งนี้ป้าซื้อเลยเสี่ยบอยพร้อมโอนเพราะว่าเอออันนี้คือผู้มักครับผู้มักกับผู้มัก มันบ่คือกันตัวอ่ารักใครชอบใครไม่เหมือนกันเนาะครับเนาะอ่ะนี่ครับบรรยากาศช่วงเย็นๆเนาะโอ้เว้าหลายจะห่างเว้าจนน้ำลายฟูมปากสักแม่น้ำทั้งหามาเบิดส่วนส่วนเนี่ยเนาะอ่ะขายดินขายดอนมักไผ่บ่มักไผ่มักมันเนาะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บรรยากาศช่วงเย็นๆอยู่ที่อ่ะ โอ้ยอย่าว่าบ้านสวนธิดาเศรษฐี เพิ่นยังบ่มีชื่อให้ผมเนาะอ่าผมก็ยังเว้าชื่อบ่ออกบ่นี่เป็นยังไงกะเดี๋ยวอีกสองสามมื้อเดี๋ยวผมสิ เว้าให้ฟังดอกว่าบ้านสวนตรงนี้ชื่ออะไรเนาะอ่าเดี๋ยวค่อยติดตามรับชมช่องเสี่ยบอยอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะ ถามคุณป้าอรไทยก่อนว่าคุณป้าจะตั้งชื่อสวนตรงนี้ว่าอะไรนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเนาะอ่าผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านที่คอยสนับสนุนช่องเสี่ยบอยหมูสดแล้วก็คอยติดตามอ่าคลิปเสี่ยบอยหมูสดอ่าดูคลิปไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ